สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะทุกคนนะคะก็มาเจอกันเนาะกับแนวทางนะคะลาวพัฒนานะคะของอาจารย์ปัญญาค่ะทุกคนนะคะ ชุดเด่นชุดพิเศษนะคะเอาแอดก็ให้ดูย้อนหลังก่อนนะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะที่ยังไม่เห็นแนวทางอาจารย์ปัญญานะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่เนาะ ก็อาจจะอย่าเห็นนะคะแนวทางอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ก็มีชุดล่างนะเน้นล่างค่ะเน้นล่างจะว่าเน้นล่างดีกว่านะคะ เน้นล่างชุดพิเศษนะคะ เพิ่มให้สองคู่นะคะ เป็นชุดพิเศษล่างนะคะ มักนำกระจัดเด้อชุดพิเศษค่ะ มีชุดพิเศษเด้อค่ะ เอานี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ งวดก่อนนี้ก็เข้าไปเต็มๆนะคะที่ เก้าสิบ นะคะ เก้าสิบ นี่เด้งเลยนะคะ อาจารย์ฟันศูนย์ค่ะทุกคนนะคะเงือเกือบแตกได้เกือบแตกนี่ค่ะ เกือบไม่อาจารย์จับได้สามตัวตรงค่ะ เสียดายหลักร้อยนะคะ หลักร้อยสลับกันผิดเนาะนี่เข้าสันโอ้ยวอนจะแตกสามตัวหลายงวดแล้วนะคะ นี่ของอาจารย์ปัญญานะคะเผื่อ เอฟ ซี ยังไม่รู้นะนี่นะคะ เทียบตัวเก่าให้ เอฟ ซี ดูก่อนด้วยนะคะ เข้าเน้นๆเลยนะคะ ศูนย์เก้า นะคะ เข้าเน้นๆ ศูนย์เก้า นะคะ มาด่วนค่ะล่าสุดนะคะ มาตะกี้เลยนะคะ อาจารย์บอกว่าด่วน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 ว่าสันดีนะแอดยังดูซีรีส์อยู่ยังไม่ทันได้นอนนะคะ โอ้ยกำลังเบิ่งนางนักดับเพลิงกับคุณหมอนะคะ <laughs> นักดับเพลิงกับคุณหมอ อาจารย์ว่าด่วนด่วนด่วนกำลังจะเคลิ้มหลับนะคะ ตั้งแต่บ้าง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 เสียงโทรศัพท์ดังมากค่ะทุกคน เอาอาจารย์บอกว่าด่วนด่วนว่าสั่นชุดเด็ดชุดพิเศษว่าสั่นเน้นล่างนะคะ เน้นล่างมาดูกันนะคะ เอา หวยศูนย์ก็จะคือเด็ดแอดว่าตัวนี้ค่ะตัวที่แอดเขียนผิดนี่ศูนย์แปดนี่บ่จัก อาจารย์ให้ เก้าสิบ นะคะ เก้าสิบ ตัวเดิมนะคะ อาจารย์ฟันไปที่ศูนย์ค่ะทุกคนนะคะ เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด นะคะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ ศูนย์เก้า นะคะ เน้นนะคะ ชุดเน้นคือ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ ศูนย์เก้า นะคะ ศูนย์เก้า นี่เป็นตัวกันนะคะ กันตายค่ะ กันตาย หก กับ เก้า นะคะ ปัญหาโลกแตกนะคะ ทุกคนนะคะ เอาเห็นไหมเนาะชุดล่างนะคะ ชุดล่างชุดเน้นชุดพิเศษนะคะ ทุกคนอ่าชุดพิเศษนะคะ เน้นล่างสองคู่นะคะ คือ สี่สี่ แล้วก็ ห้าสาม ค่ะ เอาแคปเอาเลยนะคะ นี่ สี่สี่ แล้วก็ ห้าสาม นะคะ เดี๋ยว เอฟ ซี ว่าบ่เห็นเนาะแอดก็เลยยกขึ้นให้สูงๆเนี่ยเนาะจะอ่ะเห็นอยู่เอาปานนี่ละ <laughs> เอาเอาปานนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อ่านี่นะคะ ทุกคนนะคะ สี่สี่ กับ ห้าสาม นะคะหวยบ่แม่นหวยสิเบิ่นอีหลีบ่อีซอยเฮงมักเบิ่นอยู่มื้อนี้ อีซอย <laughs> โอ้ยนี่แหละค่ะ เอาแคปกันเอาค่ะ ทุกคนนะคะแอดกันนั่ง นั่งหลับในอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ เวลาเขาให้หลับให้นอนไม่หลับไม่นอนกันนะคะ ทุกคนเด้อมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าแอดตื่นเดี๋ยวแอดมาตอบคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวจะลงให้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะ ที่เหลือก็ค่อยๆปล่อยไปละค่ะทุกคนนะคะ แนวทางเนาะ ข่อยคือง่วงแท้เฮ้ย นี่แหละค่ะ ตอนอัดคลิปนี่มันง่วงตลอดเลยนะคะ ทุกคนนะคะ บ่อัดคลิปก็บ่ง่วงเนาะ เอานี่นะคะ แนวทางอาจารย์ปัญญานะคะ สี่สี่ห้าสามนะคะ ทุกคนนะคะ ที่เพิ่มมานะคะ เพิ่มเติมนะคะ อาจัดไปค่ะ ใครที่ยังไม่เห็นแนวทางสูตรหลานเห็นแล้วบ่ค่ะ เอาให้เบิ่งในในคลิปเดียวกันนี่แหละค่ะ อาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญากับแคปเอานะคะ ของหลานก็รึดๆนะคะ อ่ะของหลานด้วยนะคะอ่ะให้เบิ่งของหลานเนี่ยของหลานนี่นะคะห้าแปดนะคะห้าสองห้าสามห้าหกห้าเก้านะคะแปดสองแปดสามแปดหกแปดเก้านะคะสองห้าแปดนะคะสองห้าแปดค่ะทุกคนนะคะ อ่าสามห้าแปดนะคะ หกห้าแปดแล้วก็เก้าห้าแปดเอ้าแอนหกกระหูเอาเลขเจ้าที่ก็เลขสูตรหลานคือคล้ายๆกันเลยเนาะ นี่นะคะ สูตรหลานก็ตามนี้เลยนะคะหวยแปดสามก็งามเลยคือ เอาลองเบิ่งค่ะ ทุกคนลองเบิ่งพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดู แอบที่ห่วง อ๋อแคปเอาเลยเด้อจ้ะทุกคนนะคะเอาเบิ่งให้เบิ่งเต็มคลิปนี่แหละค่ะ ชุดด่วนชุดพิเศษนะคะ ชุดพิเศษนะคะ ชุดพิเศษเน้นล่างนะคะเน้นล่าง สี่สี่ห้าสามโอ้งามอยู่ตัวละสี่สี่นี่หวยเบิ่นเด้จ้ะทุกคนโอ้บ่แม่นมันสิมาเบิ่นอีหลีบ่ค่ะ สายหุ้นไปทางใดเนาะ สายหุ้นนี่อันตัวใดเนาะเด่นเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยเจ็บหลัง อ้วนหลาย เอานี่ค่ะแคปเอาค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะเมื่อเมื่อชาติต้องการนะคะทุกคนนะคะนู่นละค่ะค่ำๆนู่นละค่ะแอดขอนอนก่อนนะคะยังไม่ทันได้นอนนะคะดีนะคะโชคดีที่เห็นนะคะของอาจารย์ปัญญาก่อนนะคะแอดก็จะลงเลยนะคะคลิปนี้นะคะชุดด่วนชุดพิเศษนะคะ มาไวเคมไวเลยนะคะโอ้ยคือนั่นครบแปดนาทีเก้านาทีแท้เออตามนี้แหละค่ะทุกคน โอ้ยแอดมิน โอ้ยติดซีรีส์งามๆเลย บ่หลับบ่นอนตายบ่ข่อยบาดนี้ <laughs> รู้อย่างนี้นั่งทำรัฐบาลไทยเสร็จไปนานแล้วนะคะ โอ้ถ้าหูจังสิข่อยนั่งเฮ็ดอันบนรัฐบาลไทยต่อดีกว่าดูซีรีส์ไปด้วยนะคะ ตอนเขาให้นอนมันไม่ง่วงนะคะทุกคน โอ้ยแอดกำลังเบิ่งเรื่องคุณหมอกับนักดับเพลิงอยู่จักมันชื่อเรื่องอิหยังเนาะเฮ้ย โอ้ยม่วนม่วนพระเอกหล่อหล่อค่ะทุกคน โอ้ยจะแม่นมันมีแต่ผู้หล่อๆหามันนี่เออสะลือเกิดช้ากว่านี้เนี่ยเกิด เกิดไวโพดมันเฒ่าโพดค่ะเฮา <laughs> พวกเฮามันเฒ่าโพดโอ้ย เห็นหนุ่มๆสาวๆในซีรีส์แล้วเอ้ย สะลือเกิดช้ากว่านี้แน่หามันนี่ ถ้าเกิดข่อยเกิดช้ากว่านี้บ่ได้เกิดได้ม่วนบ่ได้เป็นได้นางเอกนี่ แอดเดี๋ยวสิได้เป็นนางเอกเบิ่งทรง <laughs> ถ้าเกิดซ่ากว่านี้เนาะโอ้ยกำลังยี่สิบอ้อๆนี่บ้าอยากหย่อนเวลาเด้ เอานี่ค่ะแคปเอาเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ เด่น เก้าสิบ นะคะ ฟันศูนย์ค่ะ เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด นะคะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ ศูนย์เก้า นะคะ ทุกคนนะคะ เน้นนะคะ อาจารย์เน้นไปที่ ศูนย์หก แล้วก็ ศูนย์เจ็ด นะคะ กัน ศูนย์เก้า นิดหน่อยนะคะ ตัวเก่านะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ ลาวพัฒนาอย่าสิว่ามันบ่ออกตัวเก่าเด้อ ขนาดเจ็ดหลักร้อยนะคะ สี่งวดติดมันยังทำได้ <laughs> มัน มันแม่นอยู่บ่ทุกคนหวยออกตำแหน่งเก่า โอ้ สี่ห้างวดติดนะคะ แอดก็บ่ว่าเขาล็อกกะ โอ้ มันก็บ่เป็นตาเชื่อโพดเว้ย หรือมันมีอยู่บ่จ๊ะ สี่งวดเลยได้ทุกคนนะคะ มันทำได้ขนาดนั้นเลยบ่มันสิบ่สลับตำแหน่งเลยบ่ ก็บ่อยากคิดว่าเขาล็อกดอก แต่ว่ามันหันโอ้ย <laughs> มันแม่นบ่มันเป็นไปได้บ่ เออแต่เขาถ้าเขาล็อกเขาจะทำโจ่งแจ้งขนาดนี้บ่คะทุกคนเนาะค่ะ โอ้ยจักละ เขาก็เป็นบ้าพากันไปอยู่เนาะโอ้เนาะ ก็บ่พากันเซา <laughs> ลาวทำถึงนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ กับลาวพัฒนานะคะ เอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกค่ะ ทุกคนว่าทุกหวยนั่นแหละจ้ะ ออกตัวเก่ามันก็ออกบ่อยไปนะคะ ทุกคน ข้าเสินก็สิได้ฮ้องโอดโอยกันว่าโอ๊ยหวยออกตัวเก่าว่าซั่นรัฐบาลไทยก็ยังออกตัวเก่าเนาะ เอาลองเบิ่งค่ะทุกคนชุดพิเศษนะคะ สี่สี่ นะคะ แล้วก็ ห้าสาม นะคะ ชุดนี้เน้นล่างนะคะ อาจารย์บอกว่าเด็ดว่าซั่นอาจารย์ว่าดวนดวนเด็ดเด็ดว่าซั่นละว่านะจ๊ะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ จึ้งๆนะคะ ทุกคนนะคะ ไปก่อน แอดไปเฝ้าผู้ก่อนค่ะโอ้ยจะมันรอค่ะหามัน <laughs> สำหรับ คลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสองทุ่มครึ่งนะคะ มากรีดมากาดกันเด้อออกยังกระบอกแอดเลยเด้อ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า